สวัสดีครับผม ZXMOST นะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ทดลองนะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปทดลองนะครับผม ผมจะทดลองว่า ถ้า เอาไดร์เป่าผมมานะครับผม ถ้าผมเอาไดร์เป่าผมมาเป่าเนื้อแป๊บหนึ่ง เนื้ออันนี้นะครับผม นี่เนื้อ ถ้าผมเป่าเนื้อมันนะผม เป่า มันจะมีที่ปรับระดับ ความร้อน นะครับผม ผมจะลองว่าผมจะ เอ้ยไม่ใช่จะเชี่ยอะไรผมสงสัยนะครับผมว่ามันจะสุกไหม เพราะว่าเวลาเป่าหัวผมเนี่ยแบบ ดึงผมแทบแบบหลุดมาจากมือนะผม มันร้อนมากครับผม คลิปนี้จะเป็นแบบคลิปทดลองว่ามันจะสุกไหมกับเนื้ออันนี้ ไปกันเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอาเนื้อมาแล้วนะครับผม นี่ เนื้อ โฟกัส กล้อง อันนี้กล้องไม่โฟกัสแป๊บนึงนะ นี่เนื้อของเรานะครับผม ว้าว สุดยอดไปเลยฮะ ผมจะเอามาวางไว้นี่ นี่ ดูกันนะครับผม ว่า มันจะสุกไหม เริ่มร้อนแล้ว หมูแห้งนะครับผม หมูแห้งเลยตอนนี้ ว้าว ผมคิดว่ามันสุกนะ ลองใหม่ ลองใหม่ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิวปิวปิวโอ้ย เฮ้ยมันแข็งนะผม ตอนนี้มันแข็งนะครับผม โอ้ยเย็นร้อนร้อน เย็นบ้าเลยล่ะ โอ้ยปิวปิว ตอนนี้มันแห้งแล้วนะครับผม โอ้ยเปลวเปลวเปลว เว้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลิวจริง ไปต่อเลย ว้าว ดูนี่สิฮะ มันจะสุกแล้ว แป๊บนึงเอาเกลือเอาเกลือมาโรยก่อน นี่ เกลือ โรยอย่างนี้แหละ ว้าว เอ้า เนี่ย เปิดไม่ติด ชิบหาย เอ้า ชิบหาย เปิดไม่ติดครับทุกคน <laughs> หรือว่าไฟดับวะ ชิบหายแล้วครับผม พัง นี่ สัตว์เอ๋ย พังจริงว่ะ เนื้อของเรานะครับผม ผมว่าตรงนี้มันสุกนะ เนี่ย แป๊บหนึ่ง ผมคิดว่ามันก็สุกอยู่นะผมตรงนี้ เนี่ยมันเริ่มจะไหม้อะผมเกรียมๆนิดนึง <sighs> ผมจะลองมาชิมดูนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยติดแล้ว เฮ้ยหรือว่ามันร้อนร้อนมากไปหรือว่ามัน ดับอย่างงี้วะ เฮ้ยติดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเป่าอย่างนี้ไปจนแบบ อีกประมาณสัก อีกประมาณ ห้านาที เชี่ย แดงเลย มันมันมันแดงมากครับทุกคนตอนนี้ มันอ๋อสงสัยมันตัดครับผม เชี่ยล้ำว่ะ เปิดแล้วมันไม่ติดพอ สงสัยมันตัดอ่ะโอ้โห เมื่อกี้นี่แบบแดงแจ๋เลยอ่ะ เอาแหละพอแล้วแหละสงสารมันนะครับผมผมจะชิมมันแล้วนะฮะ ผมจะชิมมันแล้วนะฮะ นี่ อืมสุก สุกเฉย อืม สุกนะครับผมสุก อืมนี่นี่นี่ เนื้อ สุกนะครับผมเพราะว่ามันสุกนะ อืมใช้ได้ครับผม อืม อร่อย สุกใช้ได้ เยี่ยมยอด